รีวิวมาอีกแล้วจ้า วันนี้จะพาไปที่อำเภอสวนผึ้งบ้านห้วยน้ำใสจังหวัดราชบุรี ที่พักแห่งนี้ชื่อว่า Shade of Green อยู่ที่บ้านห้วยน้ำใสนะ เป็นหมู่บ้านชาวมอญคือที่พักของเขาเนี่ยมีแค่2หลังเท่านั้น หลังแรกเนี่ยก็อยู่ข้างบนสามารถพักได้แบบเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้ แต่หลังที่เราจองเนี่ยชื่อว่าบ้านสายน้ำอันนี้นอนได้2คนสามารถเสริมเตียงได้อีกคนนึงเป็น3คนเรามากัน3คนพอดีก็เลยเลือกหลังนี้ ตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านหลังเล็กๆรายล้อมด้วยธรรมชาติโอบกอดด้วยสายน้ำด้านข้างเนี่ยเป็นน้ำตกกับบึงเล็กๆ ที่เป็นไปด้วยปลาคาร์ฟแล้วก็มี1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวเล็กๆ ไว้ให้เราคือถึงแม้ว่าห้องนอนจะแคบแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยโดยรอบเนี่ยเยอะมาก พวกอุปกรณ์เครื่องครัวก็มีให้ครบนะแล้วก็ในตู้เย็นเนี่ยมีพวกอาหารเช้าเอาให้เราทำอาหารเช้าง่ายๆ กินเองได้ตอนเช้า แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อร้านอาหารข้างๆ ไว้ให้เราสั่งอาหารได้ด้วย ตอนเย็นเนี่ยสามารถสั่งหมูกระทะมาได้ มื้อเช้าก็สั่งอาหารเช้าเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าเราขี้เกียจทำเองอะไรเงี้ย คือรอบๆบ้านเนี่ยมันมีอะไรให้เราเดินดูเดินเล่นชมไปเยอะมาก น้ำตกข้างบ้านเนี่ยก็ยิ่งชิลไปใหญ่เลย เราจะบอกว่าเสียงน้ำนี่คือดังมาก มันธรรมชาติสุดๆไปเลย ตอนเย็นก็สั่งหมูกระทะมากินหน้าบ้านได้เลยจ้า อันนี้คือชิลสุดๆ แล้วก็แสงเย็นสวยมาก เราชอบไฟสีส้มของบ้านที่มันตัดกับสีแบบท้องฟ้ายามเย็นมากๆเลย ตอนเช้าเนี่ยเราก็ทำอาหารง่าย ๆ แล้วก็สั่งผัดผักแกงจืดอะไรอย่างเงี้ยมาจากร้านข้างๆด้วย กินข้าวเช้าเสร็จเนี่ยเราก็เดินเล่นตรงทางเดินเลียบน้ำตกข้างๆบ้านนะ ขึ้นไปข้างบนก็จะมีคาเฟ่น่ารักน่ารักริมน้ำตก ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่เป็นเจ้าของเดียวกับที่พักนี่แหละ ตอนที่เราไปเนี่ยมันเป็นวันธรรมดา แต่ว่าถ้าเรามาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราสามารถมาใส่บาตรตรงหมู่บ้านมอญแล้วก็มีชาวมอญเนี่ยแต่งตัวน่ารักน่ารักมาต้อนรับเราด้วย แล้วก็รอบๆหมู่บ้านเนี่ยเดินเล่นได้ทั่วเลย บรรยากาศดีมากๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็มีตลาดมอญให้เราเดินเล่นด้วยแหละ